ก็สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ เอส ซี ก็มาพบกับรายการคุยกับเซียน ผมเนี่ยจะเดินทางไปหาเซียนท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นน้องชายที่อยู่ในวงการมาด้วยกัน แล้วก็เห็นการเจริญเติบโตของเขา ก็ น่าค้นหาเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราไป ค้นหาประวัติเขาสักนิดนึงป่ะนั้นเราไปลุยกันเลย ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมไก่ เอส ซี มาหาน้องชายถึงคอนโดเลยทีเดียวนะ วันนี้ก็แนะนำตัวหน่อยครับน้องชาย
ครับสวัสดีครับผมกบพญามานะครับ
ผมไก่เอสซีครับวันนี้เรามาพบกับเซียนคนหนึ่งแล้วกันที่เป็นน้องชายคนหนึ่งผมก็
สวัสดีครับ
จะบอกว่าไงดีอยากอยากเล่าเรื่องประวัติของเขาสักนิดนึงแล้วก็อยากจะสอบถามชีวประวัติของเขาว่าเออมันเป็นมายังไงนะครับกับการเล่นพระ อ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยวันนี้กบครับ พี่เนี่ย
ครับ
อยากจะรู้ประวัติกบสักนิดนึงว่ากบเนี่ยเล่นพระมากี่ปีแล้ว
อ๋อถ้าเอาแบบว่าเล่นมาเครื่องจริงๆนะพี่
เล่นพระเครื่องนะ เอาจริงจัง
ก็ประมาณ อ่าเก้าสิบปีได้แล้วนะพี่
เก้าเก้าปีถึงสิบปีเก้าปีถึงสิบปีแล้วก่อนที่กบอ่ะ
ใช่ฮะ
จะมาเล่นพระกบทำอาชีพอะไรมาก่อน
ผมอ่ะพี่เมื่อก่อนก็เป็นเด็กวิ่งส่งเอกสารครับพี่
อ่า
แล้วก็วิ่งอะไหล่คืออ่าขับมอเตอร์ไซค์เวสป้าพี่ที่มันลำบาก
ครับ อ่าแถววรจักรอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับผมทำงานลำบากมาก่อนครับพี่ยอมรับเลยครับ
อ่า อ่า แล้วทำไมมันถึงมาเล่นพระได้
คือวันนั้นอ่ะมันจุดเปลี่ยนคือตรงที่ว่า ผมอ่ะ เคยมีพ่อผมเนี่ยสอนเล่นพามาอยู่แล้วคร่าวๆใช่พี่แล้วจังหวะผมอ่ะไปทำงานอยู่แถวอ่าสามแยกโอเดียน
ครับ อ๋อคือทางบ้านนี่มีพื้นอยู่แล้ว อ่า
ซึ่งมันติดกับถนนเยาวราชพี่
ครับ
มันทำให้ผมอ่ะได้กลับไปสู่พระอีกรอบหนึ่งรอบนั้นคือแบบว่า
อ๋อแสดงว่าเรามีพื้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เรามีพื้นอยู่แล้ว
แล้วก็พ่อผมอ่ะเหมือนแบบว่าช่วงนั้นเมื่อก่อนเขาเคยพาผมไปเดินแถวแยกหมอกไปเด็กๆนะผมก็ได้เรียนรู้ว่าเนี่ยตลาดพระมันมีหลายแบบอ่า
ครับครับ มันมีอ่าแล้วคราวนี้พี่จะถามหน่อยที่เมื่อกบเข้ามาเล่นพระเครื่องแล้วเนี่ย
ครับผม
มันจะต้องมีอาจารย์คนแรกหรือรู้สึกว่าทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการเล่นพระสักคนหนึ่ง
อ๋อ
หรือว่าเป็นสักสองคนก็ได้ที่เราผลักดันเข้ามาในวงการ
เอาเอาอาจารย์แล้วคนสามคนนะ
เอามาในวงการพระเครื่องเนี่ยให้เรารู้สึกว่า
อ่า ผมพูดเลยนะพี่ในชีวิตผมผมเจอคนแรกนะอาจารย์แปรพญาไม้อะ
ครับ อ่า
อาจารย์แปรพญาไม้ใช่ครับ
พี่แป๊ะพญาไม้นี่ก็เป็นคนที่เล่นเต่าใช่ไหมเต่าหลวงปู่หลิวอันนี้เคยซื้อขายกันนะพี่แป๊ะก็เคยซื้อขายกับผมนะขออีกสักคนได้ไหมเพื่อที่จะ
ใช่ใช่เป็นสายเต้าหลวงปู่หลิว ใช่ อ๋อ
เออชื่อมันเออแบบรู้สึกอยากเล่นพระขึ้นมาอีกคนหนึ่งที่จะเป็น
อ่าพี่หมูวงพันธุ์แล้วกันครับพี่
แรงผลักดันของเรา
อ่าพี่หมูวงพันธุ์แล้วกันครับ
โอ้อาจารย์หมูวงพันนี่
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นพี่ชายคนหนึ่งนะ
เขาเรียกกันพี่หมูร้อยปีอะพี่ใช่ผมเขาเรียกพี่หมูร้อยปี
ใช่เขาเจอกันมานานแต่พี่หมูพี่หมูเนี่ยแม่นร้อยปีเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อพี่หมูวงพันเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นแรงผลักดันของกบเลย
เป็นแรงผลักดันเลยพี่
โอ้โหนี่ต้องต้องต้องยกนิ้วให้นะพี่หมูพันนี่เก่งนะกล้าจ่ายสมเด็จกล้าจ่ายตังค์ซื้อสมเด็จได้หลาย
ครับผม
ๆหลายๆแสนนะคนนี้ก็ถือว่าเก่ง
ใช่พี่ แล้วช่วงนี้เขาเล่นหน้าลายหมดแล้วพี่สบาย
ใช่ครับก็พี่พี่หมูวงพันก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งที่น่ารักและส่วนที่กบเล่นพามันเนี่ย
ครับ
ช็อตมหัศจรรย์ต้องมี
อืมจอดมหัศจรรย์นะพี่
อ่าแบบว่าซื้อซื้อที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวขอ เล่ารายละเอียดให้ เอฟ ซี เขาให้ฟังหน่อยเป็นแรงบันดาลใจกัน
เอาสนามที่ผมอยู่ก่อนเลยนะพี่สั้นๆเลยว่า
อ่าอ่าอ่า
อยู่ที่ เอส ซี สายใต้เนี่ยพี่ช่วงนั้นเต็ก
เอสซี สายใต้กำลังดังเลยช่วงนี้นะเออ
อ่าใช่ครับ ตอนนั้นอ่ะมันเพิ่งเปลี่ยนระบบตอนนั้นคือตอนแรกเป็นของพี่เก่งถูกไหมพี่
ครับ อ่าพี่เก่งทองฝางใช่
แล้วก็เขาเปลี่ยนระบบมาเป็นของพี่ต้อมมาดี
ใช่ครับ
ตอนนั้นผมขึ้นไปชั้นสองพี่
ครับผม
ผมไปเดินที่ตลาดตอนนั้นยังไม่มีตู้ไม่มีอะไรนะครับใช่ยังเป็นเงียบๆอยู่พี่เหมือนเพิ่งเริ่ม
มันจะเป็น เงียบๆอยู่เนาะอ่ายังไม่ดังเหมือนทุกวันนี้
ยังเพิ่งเริ่มพี่
อ่า
ผมไปเจอเดินไปเข้าไปแถวสองอะพี่
ครับผม
ผมไปเจอปลดหนี้องค์หนึ่งครับ
ครับ
ปีสองห้าสามหกพี่
อ่าใช่ปลดหนี้ปลดหนี้รุ่นแรก
ต่อปลดหนี้ ใช่รุ่นแรกครับ
อ่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง
แต่ประเด็นตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้เป็นผิวไฟพี่มันเป็นเนื้อกระไหล่ทองอะพี่
เป็นอะไรอ่ะ อ่าจริงๆเรา
มันเป็นซึ่งเป็นพระที่ดูยาก
ผมต้องบอกกันนะผมก็เป็นคนที่เล่นเต่าคนหนึ่งเต่าปลดหนี้กระไหลทองเนี่ยส่วนมากคนโบราณโบราณเนี่ยเขารับมาแล้วเขาเอาไปทำทำกระไหลกันเองซึ่งมันไม่มีในสายระบบแต่พระเนี่ยเป็นพระแท้ซึ่งรับปุ๊บเนี่ยเมื่อก่อนกระไหลยี่สิบบาทเขาก็ทำกันเพื่อความสวยงามของพระนะอ่ะอันนี้อธิบายสั้นๆแล้วกบยังไงต่อ
ครับ ใช่ใช่ใช่พี่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ แล้วผมอ่ะเดินไปเจอที่แผงเขาพี่แผงเขาวางแบบเป็นกองกองเหมือนบาร์บ้านแบบเป็นช่องๆอ่ะพี่นึกออกใช่ไหมแล้วโปรแม่งเก่าๆเราก็แบบลุ้นพี่เราก็ถามว่าตอนนั้นอ่ะ
ครับ อ่ะเข้าใจเข้าใจก็ อยากลองของตัวเองหรือเปล่า
อยากลองของพี่
อ๋ออยากลองของ
คืออยากลองของที่ว่าเราก็ดูไม่แม่นพี่
อ่า
เราเราก็ดูไม่แม่นแต่จังหวะ
แต่พอมีตำรามาอยู่บ้าง
ใช่พอมีตำรามาอยู่ว่างพอผมส่องดูปุ๊บ มันก็เข้าตำราแล้วพี่โค้ดเคิร์ดอะไรเข้าหมดแต่ผมมาติดใจอะไรส่วนหนึ่งนิดนึงผมก็เลยได้โทรหาคู่หูผม
อ่าแล้วยังไงต่อ ปั๊บ อ่า ใครคู่หูนั้นคือใครบอกเขาไปหน่อย
อ่า ตอนนั้นนะผมมาเล่นมาไม่เก่งผมปรึกษาคนนี้เลยพี่ก๊อฟอนุวัฒน์หินเฮงครับ
อ๋อ อยู่นครถมตอมนครถมอ่าก๊อฟอนุวัฒน์ถึงเอง
อ่า อยู่นครปฐมครับใช่ก๊อฟ อ่า
แล้วแล้วยังไงต่อว่าไป
แล้วพี่ก๊อฟอ่ะวันนั้นอ่ะเขาจังหวะอยู่บนสายใต้พอดีอยู่สนามเดียวกันพอดีเขาก็วิ่งมาดูให้ผมพี่
อ๋อ อ่า
แล้วเขาก็สะกิดผมบอกว่ากบพี่ก็ดูโอเค
อ่า
ผมก็ดูโอเคนะอะไรแบบนี้ผมบอก
อ่า อ่า
ถามเจ้าของอ่ะเขาเปิดมาหนึ่งพันบาท
ครับ
ผมก็สวนไปเลยพี่เจ็ดร้อยบาทด้วยความที่แบบว่าเราก็พูดตรงนะพี่วัดล่มอ่ะอ่าล่มก็ล่มไปเลยพี่ได้ก็ได้
แล้วกบ โอ้โห อยากลองของอยากลองของ แต่แต่คู่นางโอเคไม่มีปัญหา
ได้ผู้นางแบบสะกิดแล้วพี่ว่าเอ้ยกบซื้อแน่ๆซื้อแน่ๆ
ซื้อแน่ๆ อ่าซื้อแน่
เสร็จปุ๊บ ผมก็ถือออกมาพี่
ๆกบซื้อเท่าไหร่กบต่อเขาไปเท่าไหร่
จบจบไปทั้งหมดอ่ะเจ็ดร้อยพี่ตรงนั้นผมจ่ายมาเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อย โอ้โหชุ่มคอเลยนะเจ็ดร้อย
ใช่พี่แล้วคือแบบว่าเขามาบ้านๆอ่ะพี่แบบว่าชาวบ้านอะช่วงนั้นนะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ อ่าแล้วกบยังไงต่อ
แล้ว แล้วผมก็เดินออกมาจากแผงปุ๊บผมก็มาส่องดูพี่ดูดูรายละเอียดพระปุ๊บ
อืม เพื่อความจำ
ผมก็ใช่ครับผมก็นั่งทวนความจำเราว่าอ๋อปลดหนี้นี่มันอย่างนี้นะ
ทวนความจำเรา อ่า อ่า
สรุปมันองค์นั้นอ่ะเป็นบล็อกแรกด้วยบล็อกกดอ่าบล็อกกดพี่
เป็นบล็อกแรกด้วยบล็อกกดอ๋อดูง่าย
อ่าครับผมก็เข้าใจว่า
อ่า แต่พาเป็นกระไหล
ใช่แต่ประเด็นว่าผมจะได้เข้าใจในตัวเองว่าบล็อกกดเนี่ยดูง่าย
อ่า ใช่แล้วกบขายยังไงถูกเอาไปซื้อเจ็ดร้อยเนี่ย
อ่า วันนั้นน่ะ ซื้อเจ็ดร้อยเสร็จปุ๊บผมก็นั่งส่องอยู่หน้า food court ร้านอาหารนะพี่ตรงก่อนเข้าไอ้สายใต้อะผมก็นั่งดูนั่งดูแต่พี่ก๊อฟอะตอนนั้นมันอยู่ในสนามละแต่คุยกับพี่ก๊อฟแล้วว่าเราขายได้เมื่อไหร่เนี่ยคนละครึ่งกันนะคือเราไม่เอาเปรียบกันพี่เราหาร
อ่าร้านอาหาร อ่า อ่า อ่าคนละครึ่งอ่าแต่ที่คำว่านางนะคือคนละครึ่งเลย
อ่าคนละครึ่งนะพี่
อ่ามีทุกอย่างคนละครึ่งหมด
เสร็จปุ๊บ อ่าผมเดินไปมีเด็กคนหนึ่งครับรูปหล่อในวันชื่อนิวอยุธยา
ชื่อ ลองบอกชื่อหน่อย อ๋อน้องนิว
น้องนิวอยุธยาครับ
ซึ่งเมื่อก่อนอยู่พันทิป
ใช่ผมจำได้ตรงเนี้ย
อ่าก็ยังเดินซื้อของกันอยู่ยังเดินซื้อของกันอยู่
ใช่ ช็อตเนี้ยน่าจะประมาณสามสี่ปีแล้วพี่
ขายไปเท่าไหร่
ผมอ่ะเปิดน้องนิวไปหมื่นสี่พี่
หมื่นสี่เพราะว่าไงต่อ
น้องนิวน้องนิวอ่ะมันก็ใจนะพี่นะเพราะว่าพระสวยเดิมๆนั้นแดงๆก็สองหมื่นสามหมื่น
อ่าว่า คือง่ายๆพระที่ทำกระไหล่มาเนี่ยจริงๆเนี่ยมันคม
ใช่ คมพี่
มันคมปกติเพียงแต่ว่าคนเขาไปทำกระไหล่แค่นั้นเองอ่าแล้วไงต่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ เสร็จปุ๊บน้องนิวมันก็สวนมาหมื่นสองพี่
อ่า
หมื่นสองปุ๊บผมก็นั่งคำนวณดูเออเราซื้อมาเจ็ดร้อยไว้พี่มันก็กำไรนะ
อ่า อ่า
เราก็เลยแบบว่าอ่ะขายไปพี่สรุปหมื่นสองครับ
หมื่นสอง เขาก็กลับว่ากำไรนี่ก็ตกประมาณหมื่นหนึ่ง
ใช่หมื่นหนึ่งพี่
ก็คนละครึ่งกับพี่ก๊อฟไป
ก็คนละห้าพันห้าไปพี่จบ
โอ้โหก็ถือว่าเป็นช็อตมหัศจรรย์
ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรคือแบบอย่างง่ายๆเลยพี่ครับ
ง่ายๆก็ถือว่าเป็นเป็นช็อตมหัศจรรย์ที่ต้องบอกว่า
ครับ
วงการพระเครื่องเนี่ยมันมีอะไรที่ตื่นเต้นตลอดนะครับในเมื่อมีช็อตมหัศจรรย์แล้วโอ้พี่เราถามยื่นเนี่ย
ครับผม
ช็อตที่โดนมีไหมเอาแบบช็อตที่โดนโดนอ่ะ
มีพี่ โดนมีแล้วพี่
เอาไว้เป็นแรงเดี๋ยวฟังก่อนนะเอาไว้ให้เป็นแรงบันดาลใจกับคนที่เห็นแล้วแบบเอ้ยราคามันโดนใจหรือแบบกูอยากจะได้ในราคาที่แบบเฮ้ยตัวเลขไม่อยู่ในหัวสมองแต่ดูพระให้แท้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวฟังผมเล่าต่อเลย
มีอยู่แล้วพี่ มีแล้วพี่สมัยเด็กๆอ่ะผมอ่ะเล่าให้ฟังไอ้นี่เป็นเรื่องที่เจ็บใจที่สุดในตัวเองนะ
อ่า อ่าอ่าเดี๋ยวเล่าให้เอฟ
เพราะว่า
ซี เขาได้ฟังหน่อย
เพราะว่ามันเป็นแบบว่าพี่วันนั้นอ่ะผมเข้าไปในพญาไม้ตลาดบ้านเกิดตัวเองเลยนะ
อ่า โอ้โห
โอ้โหโดนโดนที่บ้านเกิดตัวเองเลย
โดนที่บ้านด้วย เขาเรียกเขาเรียกอะไรว่า
คาบ้าน
ขาบ้าน
คาบ้าน เสร็จปุ๊บพี่ผมว่าวันนั้นอะผมไปเจอคนแก่คนนึงเขาวางเหรียญรอลิงอ่ะรุ่นสองพี่
อ่า
วันนั้นอ่ะผมถามว่าณตอนนั้นอ่ะรุ่นเนี่ยมันเช่าหาหาของมาดูยากพี่
อ่าอ่าอ่า
ก็ยังมีคนเป็นน้อยมากผมซึ่งตอนนั้นผมก็ยังไม่แม่น
อืม
ผมก็เดินไปถามลุงครับ ลุงครับลุงเปิดเท่าไหร่ครับ
อืม
ลุงอ่ะซึ่งมันแบบว่ามันเห็นว่าเราเฮ้ยเราดูแท้ละ
อ่า
แล้วพระมันออกแนวเหมือนผิวนวะเว้ยพี่
อ่ามันก็คือว่า
มันก็เปิดมาอ่า
มันก็คือว่าขิวเข้มๆหน่อยแล้วตัวตัดหนา
ใช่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 แล้วประเด็นอ่ะผมเคยมีแค่ทองแดงผมเคยด้วยทองแดง
ๆอ่าทองแดงจะตัดบาง
ใช่ครับ
อ่า
ผมก็ยังไม่แม่นใช่ไหมพี่ผมก็ถามต่อลุงไปว่าสามพันได้ไหม
อ่า
อ่าลุงแม่งบอกว่าโอ้โหพี่สับเลยพี่รออะไรอ่ะ
อ่าก็โดนไปเลยก็คือ
โดนเลยพี่
สามพันแล้วแล้วตอนนั้นเป็นไง
โอ้โหผมเดินมาผมก็มาดูที่บ้านก่อนนะครับพี่ผมก็มา
แล้วคือว่าตอนที่ซื้อเนี่ยยิ้มนะกูกำไรแน่
ยิ้มละใช่ใช่ผมตั้งใจว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยกินเขาละอะไรเงี้ยขนมละ
ๆขนมเลยขนมเออ
ที่ไหนได้โดนเขาโผล่ไปพี่โอ้โหเจ็บหนักเลย
ขนมเหมือนกันนะแต่เป็นขนมโก๋แต่แต่ไม่
ใช่พี่
เจ็บคอหน่อย
พอผมไประเบิดก่อนที่บ้านน่ะหนมโกเลยพี่โอ้โหแบบรู้เลยพี่ว่า
เป็นไง รู้เลยไหม แล้วสรุปแล้วไอ้พระรุ่นเนี้ยจะเป็นยังไงต่อไป
ก็ผมก็เรียนรู้เลยพี่ว่าตัวตัดเนี่ยมันต้องเป็นให้ได้พี่
ต้องเป็นให้ได้ ต้องเป็นให้ได้
หลังจากนั้นนะผมจำได้ไม่เคยลืมเลยพี่ว่า
อ่า
อ่ารุ่นสองรุ่นเนี่ยผมดูทุกวันนี้นะหลับตาดูหรือว่าโยนเนี่ยไม่มีโดนแล้วพี่เพราะว่าเราชำนาญแล้ว
อ่าอ่า อ่า พอเราโดนมาแล้ว พอเราโดนมาแล้ว
ทีแรกเนี่ยพี่มันเหมือนจำพี่ไม่ได้เก่ง
ไม่ได้เก่งนะ ไม่ได้เก่งนะซีฟังนะไม่ได้เก่งเราโดนมาแล้วเออ
เออมันโดนมาก่อนแล้วพี่ว่ายังไงเราต้องจำพี่จำไว้เลยพี่ถ้าโดนรอบสองนี่คือจบ
อ่า ก็คือว่าทำซากแล้วเนี่ยทำซาก
ใช่ครับซ้ำซากไม่พอพี่ขาดทุนอีก
อ่าแล้วเดี๋ยวในในขณะเรียนที่กบมีช็อตที่โดนแล้ว
อืม
ขอถามหน่อยเนี่ยมาเล่นพระมาเนี่ยกบจะต้องมีเครื่องรางของขลังติดตัว ของเซียนพระคนนึงอ่ะจะต้องมีอย่างพี่พี่ก็มีพี่ก็เลยจะถามกบว่ากบเนี่ยแขวนอะไรบ้าง
ก็ ก็ มันก็ต้องมีนะพี่นะของดีนะ
ที่เราใช้ ใน ในกิจวัตรประจำวันที่เราต้องออกไปเลย
ครับ ส่วนมากอะพี่จิตวัด
ที่เราติดตัวนะ
อ่าติดตัวเลยนะนะอ่ะอย่างเช่นก่อนเลยนะพี่นะ
อ่า
ผมอะส่วนมากผมเป็นคนชอบหลวงพ่อรวยพี่ค้าขาย
อ่าก็คือมีเลส
ใช่มีเลสพี่ผมเกิดปีไก่ด้วยแหละอ่ามีเลสมีแหวน
มีแหวน อันนี้เดี๋ยวนี้ดีกว่านะเนี่ยนี่มีเลสมีแหวนเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้
นะครับ เนี่ยครับ
ขึ้นไว้ให้ดูนี่
เนี่ย
ก็คือเป็นแรงบันดาลใจนะสำหรับคนใช้ติดตัวแล้วมีอะไรที่คออีกไหม
ใช่ครับ แล้ว ที่คออ๋ออันนี้พี่
เอาเอาเอางี้อันเนี้ยเอาสักบานหนึ่งเด็ดๆเอาสักบานหนึ่งเด็ดๆเออ
ได้พี่ อันนี้ยันมหารูดเลยพี่นี่ครับ
นี่
บานนี้เลยพี่
นี่นะอันนี้คือพอเที่ยงไหม
ใช่ครับลูกก็เที่ยงครับเป็นลายมืออาจารย์ป่องพี่
พอเที่ยงร่วมมานาบ้านมีดี อ่าลายมืออาจารย์ป่อง
อ่าลายมืออาจารย์ป่องครับ
ลายมืออาจารย์ป่องอันนี้
โอ้โหพี่
เอางี้แล้วกันเอาอันนี้ดีกว่าเอาทีเด็ดอันนี้
ครับ
เดี๋ยวถ่ายให้ลูกค้าให้ เอฟ ซี คนที่ดูหน่อย
ได้ได้
และอีกองค์นึงอ่ะอีกองค์นึง
อีกองค์หนึ่งอันนี้เป็นเต่าอ่าปลดหนี้พี่
เป็นอะไร นี่เดี๋ยวผมให้ดูนี่เตาปลดนี่แดงๆเดี๋ยว
นี่แดงๆ เลยครับปลดหนี้แดงๆเลยพี่
เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ดูสวยๆนะ
นี่ แดงๆเลยครับ
อ่าก็เดี๋ยวพี่ถามหน่อยให้เมื่อแฟนพระหลวงปู่หลิวแฟนอาจารย์เที่ยง
ครับ
มีประสบการณ์อะไรกับพระที่เราที่คอเราไหม
มีแน่นอนพี่ครับต้องมีแน่นอน
อ่าขอเล่าให้ เอฟ ซี ได้รับฟังหน่อย
อ่าส่วน
ใครไม่เจอกับตัวไม่รู้นะของพวกนี้นะต้องต้องเจอกับตัวเล่าให้ลูก
อ่าอ่าอ่า
เอฟ ซี ได้ฟังหน่อย
ส่วนตัวเนี่ยพี่หลวงพ่อเที่ยงเนี่ย
ครับ
ขึ้นชื่อว่าเหนียวพี่
เขาเรียกเขาเรียกว่าอ่าฆราวาส
สายเหนียวเลยพี่เป็นคารวาสหนึ่งในสี่จตุรทิศเลยนะพี่
ฆราวาสนะ อ่าฆราวาสบ้านมีดี
ครับ จตุรเทพอะพี่เขาเรียกว่าหนึ่งสี่จตุรเทพอะครับ
อ่าแล้วยังไงต่อ
ประมาณแบบว่า คือติดหนึ่งในสี่เนี่ยผมถามว่าผมว่าในในสมัยอินโดจีนนั้นน่ะก็ถือว่าสุดยอดแล้วพี่
อืม อ่า อ่า
เรื่องเหนียวเนี่ย
เอาก็ง่ายๆเข้ากันสายเหนียวเลย
ผมว่า ใช่พี่แต่ว่าคนคนที่ชอบเล่นของเหนียวเนี่ยไม่พลาดเรื่องควรพลาดพี่
อ่า แล้วแล้วประสบการณ์จากอีกสักประสบการณ์หนึ่งได้ไหมเพื่อให้ เอฟ ซี ก็ได้เอ้ยเรามีของดีติดตัวเนี่ย
ก็ อย่างอย่างพญาเต่าเรือนรุ่นหลวงหลิวเนี่ยรุ่นปลดหนี้เนี่ยพี่
อ่าอ่าไหนเราเรามีประสบการณ์อะไรไหม
ก็พูดตรงๆพี่เมื่อก่อนนะผมเป็นเด็กวัยรุ่นพี่ซึ่งค่อนข้างจะมีหนี้สินเยอะพี่
อ่า ถูกต้อง
ผมผมเป็นคนขอหนี้สินเยอะเหมือนกัน
เขาเป็นคนที่เที่ยวเที่ยวเล่น
เด็กๆใช่เที่ยวเล่นพี่
แล้วก็เล่นไปเรื่อย
ใช่ครับ
อ่าแล้วไงต่อ
ถามว่าพี่ผมอะเคยไปกราบยกกราบหลวงปู่ที่วัดแล้วรอบนึงนะ
ครับ
แล้วผมอะก็เคยยกมือไหว้เนี่ยปลดหนี้ที่คอเลยบอกว่า
อ่า
หลวงปู่ครับ ถ้าผมขอปลดหนี้เนี่ยได้ได้ได้ในจำนวนที่แสนกว่าบาทเนี่ยที่ผมที่ผมอยากจะปลดตอนนั้นนะ
อ่า อ่า
ปรากฏว่าเห็นผลพี่แต่ช้าหน่อยแต่คือแบบว่าชัวร์พี่แต่คือแบบว่า
แล้วมันยังไง เห็นผล แต่มาชัวชัว ช้าหน่อยแต่ชัวร์อ่า
ผมจะบอกก่อนนะพี่ไปขอเขาเนี่ยถ้าเราไม่ทำตัวอะไรเลยมันก็ไม่ได้ปลดนะพี่อ่า
ก็ไม่ได้อะไรขึ้นก็จึงบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วการขอเนี่ยขอที่เป็นไปได้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ
เราต้องขยันด้วยพี่ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ขยันอดทนซื่อสัตย์ต่อไปหนุนที่คำพูดของหลวงปู่หลิวเขากล่าวไว้นะไม่ใช่ว่ากูแขวนปลดหนี้แล้วกูไม่ทำงานเงินนี่จะหมดไม่ได้นะครับนะ
ใช่พี่ ไม่ได้ไม่ได้พี่ครับหมด
อันนี้พูดให้ฟังเลยคร่าวๆนะแล้วเดี๋ยวพี่ถามคำถามกบเลยดิกบเล่นบาสโจทย์เยอะจังวะมีคนก็พูดมาจริงไหมเนี่ย
ยังไงก็หมดพี่ ครับ โอ้โหไม่จริงพี่
จริงไหมเนี่ย
โจทย์ไม่ไม่มีหรอกพี่ผมมาเฮฮาพี่คุยกันเพื่อนฝูงครับ
อ่าเฮฮานะเฮฮา และอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเห็นเขาบอกว่ากบซื้อปืนมาแล้วโชว์หน้าเฟซบ่อยนะจริงไหมเนี่ย
อ๋อจริงจริงพี่
จริงทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ผมซื้อมาจากไอ้นี่จันโตไม้ก่ายพี่ไม่แย่เขาอยากพี่โตไว้ไก่เขาแกล้งเขา
โต พี่โตไม่กล้า อ๋อแกล้งใช่ไหมแกล้งเขา ไม่หรอกเห็นก็ถามมาเฮ้ยกบเดี๋ยวนี้โชว์ปืนยังเลยวะ
เออ เข้าใจพี่
ก็ เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่มีอย่างหนึ่งที่อยากให้กบพูดกับ เอฟ ซี นิดนึงว่าในการที่จะเข้ามาเล่นพระใหม่ๆเนี่ย
อืม
คนที่จะเดินเข้ามาในเส้นทางเนี้ย กบแนะนำเขาหน่อยว่าจะต้องทำตัวยังไงหรือศึกษายังไงเบื้องต้นที่จะเข้ามาเล่นพระนี้ได้
ผมเอาตรงนะพี่นะส่วนตัวผมเลยนะประสบการณ์ผมเลยนะ
เอาแบบเอาแบบประสบการณ์เรา อืม
เป็นรุ่นน้องอะพี่ตอนเข้ามาใหม่ๆนะสมควรมือไม้อ่อนก่อนพี่
อืม อืม อ่านี่ถูกต้องถูกต้อง
อ่า ผมบอกก่อนนะพี่นะผมเป็นคนจากคนหนึ่งผมก็เคยเกเรมาก่อนนะพี่
อ่า
ผมต้องมือไม้อ่อนพี่เพื่อที่จะขอวิชารุ่นพี่เขาพี่
ใช่ ใช่อันนี้ก็ครูพามาจำกันไป
ถ้าคุณมือไม้แข็งเนี่ยอ่าถามว่าคุณไม่ว่ารุ่นพี่เขาเขาก็คุณไม่ก็เหมือนคุณไม่เคารพเขา
ถูก
เพราะเขามาก่อนคุณคุณอย่าลืมว่าเขามาก่อนคุณถูกไหมพี่
ถูก ใช่ครับ
ผมอะถามว่า
ก็
เอาตรงนะพี่รุ่นพี่เนี่ยเรายกมือไหว้
ครับผม
เขาอะเนี่ยอยากจะมอบวิชาให้เราพี่
ครับ
ถ้าเราไปโอ้โห
แล้วถ้าเกิดสมมติเขาเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยกูเก่งว่ะเป็นไง
โอ้โหอย่างนั้นผมเจอนะไม่ได้คุยนะพี่จากประสบการณ์ผมนะเห็นมาสิบกว่าตัวนะร่วงทุกตัวเลยพี่
เป็นไง โดนโดนไหม เป็นไงโดนเก๊
โดนเก๊พี่โดนเก๊ไม่พอแล้วก็
ก็
รุ่นพี่เขาบีบแบบพี่แบบว่าเล่นจนอยู่ไม่ได้
ไม่เข้าตาง่ายๆ
อ่าไม่เข้าตาเขาพี่
ก็ผมจะ ก็จะแนะนำอย่างนี้แล้วกันพี่
เหนือฟ้ายังมีฟ้าครับคนเนี้ย
อ่าผมจะแนะนำอย่างนี้แล้วกันว่าการที่เข้ามาเล่นพระเนี่ยเอ่อ
อ่อนน้อมที่สุด
อ่อนน้อมคำพูดเป็นคำพูดนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเหลี่ยมมีทุกคนในนักรัฐที่ใช้ทุกคนใช้เหลี่ยม
อืม ใช่พี่เหลี่ยมมีอยู่แล้วครับ
มีทุกคนแต่ผมจะ
เหลี่ยมเซียน
แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าการเข้ามาเล่นพระเนี่ยศึกษาก่อนสะสมหรือศึกษาก่อนที่จะมาทำเป็นอาชีพเพื่อที่จะให้เราไม่เจ็บหนึ่งเลยอย่าประมาทสองเลยครูที่ดีมีเยอะแยะเข้าไปหา
ใช่อะ ใช่ ควรหาเข้าหา
นะครับแล้วก็ผมเนี่ยวันนี้ที่ได้มาสัมภาษณ์กบพญาไม้เนื่องจากที่ว่าเราเล่นพระกันมาพอสมควรเจอกันมาพอสมควร
ครับเจอมาพอสมควรแล้วพี่
ตั้งแต่ยังไม่มีอะไรกันเลยทุกวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรกันเลย
ใช่ครับพี่ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิมพี่ผมอ่ะ
นะก็ผมเองก็อย่างนี้ก็ฝาก
เหมือนเดิมพี่
เอฟ ซี นะครับติดตามน้องกบพญาไม้นะครับได้ที่
ครับ
Facebook นะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วก็
อ่าเดี๋ยวขึ้นไปให้ครับ
แล้วก็ร้านอยู่ที่ เอส ซีสายใต้เซ็นเตอร์
อาร์ เอส พี สายใต้ สี่เก้าครับอ่าได้ชั้นสอง
ชั้นสองนะครับก็อยู่ที่หน้าตู้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้เหมือนกัน
ขึ้นไปให้เหมือนกันพี่
นะครับเลยวันนี้ก็ ฝากเสร็จแล้ววันนี้ผมเองนะครับ ผมเนี่ยที่มาวันนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยคาใจกับเรื่องแค่ปืนนั่นแหละ
มีคนมีคนมาถามมันเนี่ยพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เรามาแบบขำๆแล้วก็ให้สาระเล็กๆกับ
ขำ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 พี่
เอฟซี
อ่า
ที่เราเราเข้ามาชม
อ่าผมจะบอกอ่าอธิบายนิดนึงนะพี่ปืนเนี่ยที่มีเนี่ยเราไว้ป้องกันทรัพย์สินกันนะครับเราไม่ได้แบบว่าใช่
ไม่ได้ไปไปไปหาเรื่องใคร
ใช่ครับเราไว้ป้องกันทรัพย์สินพี่
อ่าก็ดีจริงๆแล้วพระเครื่องเนี่ยอ่าพระเครื่อง
มูลค่าสูงครับ
อ่าพระเครื่องเราปืนเอยอะไรอย่างเงี้ยเป็นของสะสมนาฬิกาอย่างเงี้ยนะครับอย่าไปคิดว่าเป็นอาวุธ
ใช่ครับ
นะครับมันไม่ได้สิ่งที่เป็นโหดร้ายถ้าเราใช้ได้ถูกวิธีนะครับส่วนวันนี้นะครับคลิปนี้ใครเนี่ยที่เข้ามาดูแล้วรู้สึกชอบใจ
ใช่พี่
มี trick เล็กๆให้ผมหรือการดำเนินชีวิตการเข้ามาเล่นพระดีๆนะครับ
ช่วยแนะนำได้พี่
ก็ฝากติดตามไก่ เอส ซี ด้วยแล้วก็เอ่อทางทางเพจนะครับแล้วก็มี Facebook นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ผมไก่ เอส ซี แล้วกบพญาไม้ต้องขอตัวเพียงเท่านี้อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวเพียงเท่านี้สวัสดีคร
ครับ สวัสดีคั
บ
รับ